เมื่อศรรักปักอก
พ่อครับ ตอนนี้ผมเจอผู้หญิงในฝันแล้วครับ แต่ผมไม่กล้าเข้าไปคุยกับเธอ ผมควรจะทำไงดีครับพ่อ
กับบทรักสุดโรแมนติกที่จะทำให้คุณประทับใจ
ขอโทษครับ ผมชื่อเขตครับพอดีว่าผมเห็นคุณ ฝนก็ตกด้วย บ้านผมอยู่แถวนี้ฮะ ยังไงคุณ
ความรักของเขาและเธอจะจบลงแบบไหน บันทึกกรรมเสาร์ที่ 27 กรกฎาคม
คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว
โกหก เขตรู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้ว ทำไมอ่ะ ทำไมเขาถึงทิ้งโน้ตไปอ่ะ บอกเขตมาดิ บอกเขตมา
แค่เธอรักฉัน